สัปดาห์นี้พบกับกิจกรรมเปิดบ้านของสมาชิกกลุ่มสีหราช หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือวกสรุ่นที่ 3 ณ ฟาร์มศิชาโพลทรี ปักธงชัย และโรงงานแปรสภาพชิ้นส่วนไก่ มาตรฐานการส่งออกของบริษัท SPM ฟาร์มจำกัด จังหวัดนครราชสีมา
ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับพี่ยีนศรีหราชค่ะ
เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ขนาดใหญ่นะครับ เป็นระบบปิด เลี้ยงไก่ทั้งหมด 600,000 ตัวครับ ฟาร์มมาตรฐานเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าระบบ in out นะฮะเป็นรอบ ก็คือเวลาเข้าก็เข้าไก่ทั้งหมด พอเวลาจับเราก็จะจับครบทั้งหมด 24 หลัง ไอหัวใจสิ่งหนึ่งคือไก่ที่ควบคุมโดยการเลี้ยงที่มีคุณภาพเนี่ยส่งผลต่อชิ้นส่วนที่ไปสู่ลูกค้า สู่ผู้บริโภค เราใช้น้ำที่เราทำบำบัดเนี่ยฮะช่วยในเรื่องการเติบโตของพืชได้ดีนะฮะเราก็ทำท่อสูบส่งไปให้ชาวบ้านเลย
SPM Farm ไก่สด สะอาดส่งตรงถึงมือคุณค่ะ
เหมือนเข้าไปในโรงงานทำอาหารนะสะอาดสะอ้านเนาะแล้วก็ได้มาตรฐานมากนะครับ
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมง 10 นาที